สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับมื้อนี้ปู่สิมาสรุปเด็ดๆนะครับผมจากช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับผมเพื่อในการทำคลิปต่อไปนะครับเนาะ ครับไปฟังกันครับผมไปฟังกันครับ
นั้นให้อีนางสมพรเข้าใจ ว่าเลขรถพ่อสองศูนย์เจ็ดหนึ่งใช่ไหม แล้วทำไมใครที่พ่อเรียกหา ทำไมมันไปตรงสองเจ็ดศูนย์หนึ่ง มีใครทำได้ ถ้าไม่ใช่พ่อ โปรดวิจารณญาณในการรับชม แล้วก็พิจารณาก่อนตัดสินใจ
อืม
ก่อนจะไปเรียกถือ
อืมบ่ปู่
พิจารณาดูพิจารณาดู นี่คือคำสั่งสุดท้ายของพ่อแล้วนะอีนางสมพร ถ้าไม่ได้งวดนี้ ไม่มีงวดไป แค่นี้นะ จบนะ จบนะ อย่ารำได้เอาพอต้องถือเลยว่าเถียงอย่ามาเถียง ห้ามเถียงนะอีนางสมพรพ่อรู้นะ โอ้สมพ่อกระต่ายนั่นแหละสมพ่อเอาแต่เจ็ดศูนย์มาถาม ห้ามเถียงเพราะว่าห้าม พิจารณาดูอีนางสมพร ขั้นถือมันถือถือว่าราพ่อมาถาม มันเป็นยังถือว่าถือขั้นถือตัวมันถือ ขั้นถือตัวมันออกมันก็ต้องไหน หาพ่อถือโพดผายซอย ถือว่าพ่อช่วยแล้วนะนางสมพรนะ ได้ยินแต่ชื่อปลาหลาดก็พอแหงแล้ว อีนางสมพรปลาหลาด จ้องอยู่หันก็แบบคุ้นทึ่ง จ้องแล้วก็ว่ามองเขาแบบ ขั้นเขาถิงว่าได้ครอบครัวอีก นางสมพรผู้ใดสิเกเอา แล้วว่างหนาแล้ว
ปูมุ่นนะปู
บ้านมาจังไหน
เอาขันเอฟซีนะครับ ครับเป็นเป็นรวมมาทำบุญครับของยิ้มรวยกับแตงโมครับ
เออ เอาเอาเอา ผ่านเต้แตงโมกับยิ้มแล้วรวยเออร่วมสร้างร่วมแปลงนะลูกเนาะร่วมทำบุญเอาใครไม่โชคไม่ราบไม่โชคที่หมานนะลูกเด้อแต่เริ่มแต่เริ่มหายเงินไหลน่องหายทองไหลมาคิดถึงไหนให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะลูกเด้อเอาเพิ่มกู
ครับ สาธุสาธุ
เอามาให้มาร่วมแรงร่วมใจกันทุกฝ่ายแล้วลูกเด้อเอาเอา
เขียนค่ะเขียนให้
สา
เอาโชคหมานโชคหมาน
สาธุสาธุ
รับให้แล้วนะลูกนะพร้อมทั้งพวงมาดอกมาลัยใช่ไหมลูก
จ้า
ครับ
พวงมาลัยมางามคักงามแม่ดอกดาวเรือง จะรุ่งเรื่องเฮืองหุงแล้วลูกแล้วเลี้ยงอารามตาพรุ่งนี้แหละอืม ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่อะไรยังห้องอีกว่ะ
ยังไรคือบ่ได้ไป
โอ้ย แม่นบ่ล่ะปู่
เอาเอารถเสียเอกห้อง
อยู่ซื่อก็ฮ้อง
เอาลองฟังหน่อยสิเดี๋ยว
รถใครมาร้องอยู่นี่
เอาไปดูสิไปเร็วๆ
อย่ามาประท้วงพ่อนะพ่อยังพูดไม่จบ
เอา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 จริงๆ กับไปกับพริบอยู่นั่นปู
ไปดู
ไปดูเลยสิปู
ใครไปทำอะไรมันอยู่ตรงนั้น
เอาเอาเอาจริงๆนะคะนี่เอาเรียกแล้วบัดนี้ปู
เอาเอาเขาไป อย่ามาสะกิดใจว่า ว้ายว่าเป็นจังการลูก
นี่คือหมก
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
เอาเศร้าดังแล้ว
บ่ได้กดเด้
ก็บ่ได้กดหยังเด้
ศูนย์ห้าศูนย์เก้า
มันดังมาดี
โอ้
อยู่ซื่อก็ดัง
อ้าวไม่เห็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง
ขณะอัดคลิปนะคะนี่ขณะอัดคลิป
บ่ได้เฮ็ดหยังแต่มันอยู่ซื่อ
ทุกสิ่งทุกอย่างมีอภินิหาร
ดังแล้วเซาดังเอง
โอ้อันนี้นี่หารขณะ
เกิดขึ้นได้ ว่าคักมากแรงเนาะ
ขณะอัดคลิปเนาะปูเนาะ
เฮ็ดอันนั้นกับพ่อแห้งเราได้พอว่าค่ะแต่เฮ็ดรถขั้นใดกับค่ายตรงกันกับพ่อแห้งเราได้พอเราจะเฮ็ดรถบักเสียเอกอีกให้มันดังใครเป็นคนเล่นรู้
ปู่ไปเล่นรถอีกแล้วนี่
ว่ามันพอหรอกนะบอกนะว่า ปูพูดดังหาปูพูดเมานะ ไปนอนทับถือเนาะ
โอ้ ไม่เป็นเอาร้องจริงๆนะคะ
ปูพูดไปหยังวะ
อ่า
ไปหาเรื่องรถเขา
ปูพุ่มติปู
เมาแล้วรู้ว่าเป็นเลยครับว่าเป็นก็อยากไปนั่งไหม
อืม
ไปก้มหน้าก้มหลังมันกระดัง
โอ้
เฮ็ดไป
อืม
เมาแล้วรู้ว่าเป็นว่าไปหาเรื่องรถทันไหนวะ
ได้ยินจริงๆ
ครับ
คือเล่นรถพ่อโน่ห้ามจับนะพ่อ
ห้ามใจ
เล่นรถพ่อไม่ได้กุญแจอยู่นี่กุญแจอยู่นี่พ่อว่า
อืม
ได้ไม่ได้โอ้พุ่งพอรอไปเล่นรถบักเสียเอง
อืม
ถ้าอย่างนั้นพ่อจะทำโชว์ทำไมครับ ลอตเตอรี่มาหน่อยลอตเตอรี่มา
ลอตเตอรี่
เห็นไหมพ่อโชว์ให้เรา
สงสัยสิสงสัยสิกวาดหมดแผงแล้วปูมาเลย
พ่อโชว์ให้แล้วเห็นไหม
อืมรถเสียเองนะคะ
ทำไมมันถึงจะตรงกันขนาดนี้ พิจารณาดู พิจารณาเบิ่งนะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเรื่องที่ ถูกระบุมาแล้ว เข้าใจบ้าง
จ้าปู
ถูกระบุมาแล้ว
อืมรถเสียเอกอะไรนี่
จาก สวรรค์เมืองบน เพิ่นสิมาให้ร่วมสร้างร่วมแปลงแล้วลูกเราพิจารณาเบิ่งก่อนตัดสินใจ คำว่ารถพอมีความหมายมากมาก รถบักเสียเองนั่นเหรอ ไม่อยากพูด แต่โชว์ให้ดูเลย
โอ้
ขี่ออกก่อนรถปู่เด้อปู่
ไม่พูดว่าเพราะว่ามันเก็บทอง
อืม
มันเก็บทอง
เจ็บคอเนาะปู ปูถามดู
เขาเองนั่งก่อนก่อน หนักเปิดใจ
อืม อัดได้นักแล้วเนาะปู
ถามว่าของเองนั่งก่อนก่อนว่าดีสิได้โชว์ โชว์ว่าได้หลาย
<laughs>
โอ้ ปากแห้งเลยปู่
ว่าได้กระรอกกระเดือแท้ว่ามันเหมือนเราถึงเมืองอุดร ว่ามันเอาตั้งแต่ของ
ไปเอาหอทางไกลพุ่นละปู่
เมืองว่างเขายังขี่รถไปลูกชายไปดึงของเขาเหมือนเขาได้บริขายให้ผู้อื่น
อืม
บ้านดังอีนางกังกอย โชคใหญ่กำลังเข้ามา อย่าลืมนะ โชคใหญ่กำลังเข้ามาจะรู้ไหมพ่อจะเอาอะไรอีนางกังกอย มี
เอาเลย
มีแนวตกลงกันนะ
จ้า
ตกลงกันแล้ว รู้ไหม ตกลงกันโอเค
โอเคจ้าปู่
เคไหม
โอเคจ้า
เคไหม
อืม
ไม่งั้นไม่ได้มั้ง
อืม
ตกลงแล้วนะ
จ้า
บักเสียเอกจะมาข้างด้วยนะ ไม่ได้ตกลงกับบักเสียเอกหรอก ตกลงกับเองนางกองก่อน คุมบักนางเลย
อืม
จ้า
พ่อเห็น ให้คุมบักนางแห้งอีกคือเก่า เดี๋ยวเราเรื่อยก่อน เฮ็ดปานคนเมา แต่บ่เมานะ
ครับ
ดื่มแล้วรวยไม่กินเหล้านะไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ แต่เล่นการพนัน การพนันคืออะไรพ่อก็ซื้อหวยมาใหม่ พ่อไม่เล่นนะพ่อบอกคนเฉยๆนะ มันมีดีคนละอย่างไง
ครับ
อย่ามาอิจฉาพ่อ พ่อกินเรากินยานะลูกว่ากินมาทำลูกว่ากินแต่ลูกเล่นการพนัน
อืม
ว่าการมาไงที่พ่อหันไปอย่างไร นั่นน่ะมีความหมาย ถามว่าที่พ่อจับโชว์น่ะของแท้ไหม มันเก็บคอน่ะพูดไม่ได้ที่ว่าเรื่องไหนปูที่ว่าคะ เป็นจังที่ตลอด
อืม
มันก็เลยว่าว่าไงเพราะว่ามันเก็บคอ วันที่สิบห้าเฉลยใช่ไหมโอ
ครับ
จ้า
เคไหมสิบห้าเฉลยไหม
จ้าวันนี้ละปู่
สิบห้าเฉลย พ่อมันคือหลายตัวเลย มันมีรางวัลไงลูก รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งก็มีนะ รางวัลที่หนึ่งวันนี้มีคนถูกแน่
อืม
ถามว่ามีบ่มี ถูกกี่ใบถามใบ โครงการคนละครึ่ง
ปูเท่านั้นแล้วหยิบเมื่อวานนี้
โครงการคนละครึ่ง แต่พอร่ำเอียงจักน้อย พ่อเอาหลายกว่าเขา
เฮียนอยู่ปู่
เอ้ยพ่อคือจังทานชุดหาใบให้ลูกช้องพ่อเอาฉาก ก็ไม่ได้ลงทุนเยอะอะไรมากมายไม่ใช่เหรอ เอาสิบสองล้านไปก็จะมากมายทำไมเนาะ ถือว่าพ่อให้เยอะแล้ว พ่อจะเอามาช่างงาน พ่อที่เอามาฉางเนาะ พ่อใช้งบเยอะ ใช้งบเยอะอีนั่งหล่ะต้องทำงานหนักหน่อยนะ ทำงานหนัก พิจารณาด่วนพิจารณาด่วน ได้ลูกหรอกลูก ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนะลูกเด้อ ให้ลูกชุ่มกินเด่นทุกผู้ทุกคนให้เงินไหลน้องให้ทองไหลมา
ปู
ว้า
หน้าขาวให้ฉันได้ปู่
บ่ท่านได้ไปเลย
<laughs> ให้พรซื่อ
พ่อยังไม่ไปเลยว่าให้หยุดไปยังไง
หายังของรัดเลย
ไม่รับของใจเลย ว่าหายังไม่รับของใจว่าท่าน
เออ
มันค่าใจจอรอตรงนี้เราพ่อว่าท่าน
เออ
ค่าแล้วปู่ก็ได้มีตัวยกป้ายอยู่
เดี๋ยวพ่อยกให้
<laughs> อืม
รอด่วน
เอฟ ซี ทั่วประเทศรอดิปู่
รอด่วน
ครับ
ยังไม่เข้าใจยังไม่สรุปเลยอีพ่อ
ครับผม
ครับ
พูดไปเรื่อยๆว่าแต่เขา
อืม
ลูกหลานอยู่ต่างประเทศเขาเจ้าหาบ่ทันนะปู่
เอาอีกแล้ว
อืม เกิดเลยสั่นบ่ปู
เอาอีหยังไทยวะ
อืม
เอาหยังไทยวะ ของแท้อะไร มามาของปลอมอยากได้เป็นโตไหมวะเนี่ย
จ้า
ครับผม
เดี๋ยวถอดแหวนก่อนนะ เห็นว่าแหวนใส่ยังหอ เอารถเอารถว่า
อืม
อันนี้คือกระบวยนะ
ครับผม
กระบวยนี่มันม่อนวะ
ม่วนอยู่ครับ
ม่วนจ้ะปู่
มันม่อนอยู่วะ มันไม่หัววะ
มีจ้ะปู่
มันคือเลขหยัง
เด็กเก่าจ้ะปู่
มาหาให้มาเลขหยัง
อืม
ตอบมาก่อน
ตอบมาก่อน
ห้ามหู
<laughs>
<laughs>
เก้าแล้วครับปู
บอกเสียเองว่าอะไร
ว่าศูนย์ปู่
ไอ้นางนางน้อย
เก้า
ไอ้นางก่อนก่อน
เก่าที่ปู่ตอน เก่าจ้ะ
แมงหรือว่าไอ้นางลกยาวาน่ะ
ศูนย์หนึ่งปู
โอ้ โอ้โอ้ตอนเก็บ ไอ้นางแตงโมว่าไง
ตัวบนมี
ตัวไหนตอบมาด้วย
เก้าน้ำโมนะปู
โอ้ยบ่ให้ว่าน้ำโมว่าแต่จากของ พิมพ์มาด้วย
ว่ามันหนึ่งเก่าละปู่
แม่จะกระบวยกันนั่งไปเลย
บ้านมันเป็นหนึ่งเนาะปู่
มันม่วนจ้ะปู่ มันม่วนมีหัวก็สิมีเก้าตัวเดียวจ้ะปู่หันมา
เออครับ
แม่ว่ะเลขเก่า
หันมาหันมาหันมาสักหัวลงปู่
ให้ตั้งที่ว่ะเลขเก่า
ครับ
จ้า
ให้ตั้งที่ว่ะเลขเก่า
ครับ
เอออันนี้เขาเอิ่นกลับไหม
โอ้หาเก้าที่ปู่
กำ
เอาอีกแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อเจ็บปวดเจ็บปวด
เอาปู่กำเนาะเมื่อปู่ก็หาเนาะ
อ้าวว่ากลับมาถึงเป็นกรรมศูนย์ว่ะเนาะ
นั่นศูนย์ด้วย
มากับกรรมถ้าก็มาจะถึงเป็นใจแบนจังที่ว่ะ
ศูนย์เก่าอะปู่
ศูนย์
โอ้
ห้า
ศูนย์ศูนย์
เก้าศูนย์
อืม
อืม
ไปเอาสิ
<laughs> เดียว
ลูกหลานมีแต่คนฝึกๆกันเนาะ
ถามว่ามีหนึ่งเราบอกพอไหม มันก็มีหนึ่งเราค่ะ
หนึ่ง
มีหนึ่ง
อืม
ศูนย์
หนึ่งอ่ะ
หนึ่งเก้าปู่
ไอ้หยังอีกตัวหนึ่งว่ะ
ศูนย์
ศูนย์จ้ะ
หนึ่งเก้าถึงไหม
จ้ะ หนึ่งเก้าศูนย์
อืม เรียบร้อย
เรียบร้อย <laughs>
เจ้า
อืม
รถคันแดงมันก็อยู่เหมือนเดิมมันจะไปไหน พูดทำท่า มาพูดทำท่า ถามว่ารถคันแดงมีความหมายไหมถ้าไม่มีจะขี่ไปแล้ว นั่นน่ะพิจารณาดูรถคันใด
ปู่เขียวก่อนให้น้ำกลนปู่
ตั้งป้องกันตัวเองนะ พ่อตั้งอยู่ คันที่สอง เราบอกแค่อีกชื่อไปก่อนเมื่อตายว่างั้นก็บอกแค่อีกไปก่อน ทำความปลอดภัยนะ
เอาข้อเป็นประกันนี่ปู่
บอกแค่อีกข้อเป็นประกันโอเคได้แล้ว ถามว่าแมนอีดีสิพ่อโอเค
นั่น
เรียกรถพ่อมา ถามโตของสองโต ก็ยังว่านั่ง อืม
รางวัลที่หนึ่งมันออกที่หลัง
ยิ้มแล้วรวยก็ได้ยินเนาะ
ไปยังถือว่าอะไรเงี้ยยืมเราด้วย ถ้ามาไม่ได้จริง ได้หรือหลักได้หรือหลักจังไรก็ได้จังไรก็ได้เฮ็ดจังไรก็ได้เฮ็ดจังไรก็ได้
สาธุ
นอน แบกเงินไว้แล้วล่ะเก้าสิบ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 
จ้าปู่
แบกเงินไว้แล้ว
จ้า
อ่ะ หายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานแล้วลูกแล้วหายเงินไหลน่องหายข้องไหลว่ากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้า เฮ็ดอีหยังว่าชมพ่อใดก็ให้ได้เฮ็ดอีหยังว่าชมพ่อด้วย ก็ให้รวยมืออื่น
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธ
รวยไปด้วยกันนะลูกแล้วอ่ะ
สุาธุปู่